วันนี้เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเราเรียกสมาชิกเข้าประชุมเนี่ย ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ที่กลับมา ก็มองไป ในมุมของผู้บริหารว่าถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับเมื่อเราเชิญหนังสือ ถึงสมาชิกให้มาประชุมเนี่ยเมื่อเช้าออกหนังสือไปประมาณสี่ร้อยท่านเนี่ยมาเกือบสามร้อยเกือบสี่ร้อยท่านเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับที่จริงเราตั้งเป้าไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะในการเข้าร่วมประชุมแต่เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช็คแล้วเนี่ยเกือบเกือบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสมาชิกเนี่ยหันกลับมาถ้ามองกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วที่กำลังมีเรื่องกันเนี่ยสมาชิกให้ความศรัทธาน้อยมาก
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ ข่าวข่าวแล้วก็ท่านสมาชิกเองเนี่ยกลับมาค่อนข้างจะเป็นบวก feedback กลับมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นบวกครับ
ครับ กลับมาที่คุณยูซบประทีปโชติบ้างนะ ประธานกรรมการบริหารนะครับ ที่ผ่านมาเราพูดเรื่องของความเชื่อมั่นของสหกรณ์นะครับ ว่าเอ๊ะเราทำให้เกษตรกรขาดความเชื่อมั่น ถ้าเป็นแบงค์เนี่ยก็จะมีคนแห่มาถอนเงินกันเยอะแยะไปหมด สหกรณ์เราเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
อืม ก็มีบ้างแต่ว่าด้วยความเป็น เจ้าของสหกรณ์โดยท่านสมาชิกเอง
ครับ
แล้วก็แล้วก็สมาชิกฝั่งภาคสมทบนะครับ
อืม
ซึ่งก็ ก็ทุกท่านก็เป็นเจ้าของสหกรณ์เสร็จแล้วก็มีการเจรจานะครับก็มีการ ก็มาถามไถ่ปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นอะไร ก็เมื่อเราอธิบายให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยเบาไปนะครับ เบาไปแต่ทีนี้ เมื่อเมื่อเกิดปัญหานี้แล้วมันก็เป็นอะไรอะ ต้นแบบที่ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเอ่อมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ย
ครับ
เราคงจะเอาเหตุการณ์ที่แล้วมาอธิบายให้เขาอีกไม่ได้แล้ว เราก็ต้องเอ่อมีนโยบายหรือประชุมคณะกรรมการดำเนินการว่า เอ่อจะ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ต่อไปเนี่ยเราจะ ประชุมและมีมติดำเนินการอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ผมเองก็ คณะกรรมการก็ได้ ติดตามดูก็ในเรื่องฝากเงินฝากเนี่ย ก็มีอยู่นะครับ แต่ในเรื่อง เราก็แก้ไข กันและเสร็จแล้วก็มาประชุม ประชุมรายงานให้คณะกรรมการได้ทราบนะครับเพราะว่าในฐานะ เอ่อทำหน้าที่อยู่สองหน้าที่
ครับ
นะครับนะครับ
ผู้จัดการด้วย รักษาการผู้จัดการด้วย
ครับเอ่อทำหน้าที่ผู้จัดการทำหน้าที่ผู้จัดการนะครับ
นะครับนะ ก็เป็นประธานบริหารด้วยทำที่ผู้จัดการด้วย
ครับผม ครับ
และอธิบายแล้วคนก็ ก็ ก็ไม่มาถอนละ
ก็
เข้าใจไหม
เอ่อก็ ก็ต้องใช้การสื่อสารหรือว่า
ครับ
อธิบายนะครับเพราะว่าแต่ละท่านที่ฝากไว้เนี่ย เจ็ดปีแปดปีห้าปีหกปีนะครับวงเงินฝากเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่เข้าใจแล้วก็ไม่นำเงินไปฝากที่อื่นซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ว่าแบงก์พาณิชย์ ไอแบงก์ ธนาคาร ชุมชน
ครับ
นะครับหรือไมโครแบงก์ซึ่ง ที่ไปรษณีย์ เขาก็ทำอยู่นะฮะและนี่ธนาคารชุมชนจะเข้ามาอีก นะฮะ ก็ก็อันนี้ก็สหกรณ์ก็ได้รับผลกระทบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คือจุดแข็งของสหกรณ์ก็คือว่า เมื่อฝากแล้วนะครับเอ่อส่วนที่สหกรณ์ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ อันนี้เนี่ยไม่เสียดอกเบี้ย ภาษีเงินได้นะครับ
อืม
ก็เป็นพึงความพึงพอใจของท่านสมาชิกทั้งหลายที่ที่ฝากอยู่กับสหกรณ์ซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ขอขอบคุณที่ว่าเมื่อกระแสมางานฝากเงินฝากก็ยังนิ่งๆอยู่ครับ
ก็คือเราสามารถต้านกระแสที่จะมาแห่กระถอนเงินได้วะเนี่ย
นิ่งๆนะครับ
ครับจริงๆเรามีเงินจ่ายไหม
<laughs> มีครับมีแต่เราใช้วิธีการเจรจา มาวันนั้นวันนี้นะฮะแล้วเราก็ติดตามหนี้
คือเขามาถอนด้วยความเข้าใจผิดด้วยความแตกตื่นด้วยความที่ไม่เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไม่ใช่มาถอนเพราะมีความจำเป็นต้องใช้
ใช่
ถ้าจำเป็นต้องใช้เนี่ยเราก็ให้โดยปกติ
ปกตินะเราใช้วิธีการเมื่อเขาว่านัดชำระหนี้เราก็นัดชำระท่านต่อไปที่จะมาถอน
ครับ
ขออย่างเดียวอย่าปิดบัญชี
อืม
เราจะดูแล
ปิดบัญชีนี่คือแตกหักกันแล้วล่ะ
แต่หักแล้วครับ
<laughs>
<laughs> คือในนี้เนี่ยนะโรงเรียนสามสิบเจ็ดโรงเรียน
ครับ
มัสยิดสี่สิบหกมัสยิด
อืม
มูลนิธิอีกนะฮะและสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรหนองจอกเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เก้าร้อย กว่าท่าน และยังอะไรสมาชิกภาคสมทบอีกนะครับ ก็ ก็ก็ขอขอบคุณนะครับที่ท่านให้ความไว้วางใจ
มาฝากไว้ที่นี่หมดเลย
ฝากไว้ที่นี่ ซึ่งตอนที่เราหนักที่สุดก็คือว่าตอนที่ โรงเรียนสังกัดคทมเนี่ยต้องถอนไปฝากที่ออมสินเนี่ย
อืม
อันนี้เราเจรจาสุดใจขาดดิ้นเลยว่าขออย่าถอนหมดเลยทยอยถอน
เยอะถอน
ทยอยถอน
เพราะแน่นอนสหกรณ์ก็ต้องมีเงินหมุนใช่ไหมฮะเงินกู้เงินเข้าออกนี่บางทีเงินเข้าออกเงินเข้าก็ยัง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
หาไปทวงหนี้ก็ลำบากใช่ไหมเงินจะออกไปเยอะๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ต้องต้องคุยกันหน่อยแต่ว่าโดยสภาพคล่องมันก็
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งถ้าธุรกิจของสหกรณ์เนี่ยอย่างตัวปั๊มน้ำมัน นะครับอพาร์ตเมนต์
อืม
ไทยช็อป อาคารพาณิชย์อะไรต่างๆที่เรามีให้เช่าเนี่ยมันเป็นรายรับที่เข้ามาพอจะ บริหาร อยู่ในระดับหนึ่งได้ครับ
ครับ จากนี้ต่อไปความเชื่อมั่นก็เริ่มกลับคืนมาเราจะทำไงต่อในการที่จะช่วยเกษตรกร ที่ผ่านมาก็เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอะไรก็จะฟื้นฟูกันเนี่ยจะจะช่วยกันยังไงให้มัน
อืมเราก็
ได้ผลดีขึ้น
ก็มีการประชุมอย่างวันนี้ที่เราเชิญสมาชิกของที่ท่านรองพูดไป อันนี้ ผมในในฐานะดูรับหน้าที่อยู่สองหน้าที่ก็หายเหนื่อยครับซึ่งการเตรียมงานอะไรต่างๆคาดว่าเราออกจดหมายไปสี่ร้อยกว่า กว่าท่านในวันนี้ ท่านมา เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ก็เป็นกำลังใจรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะทำหน้าที่แล้วก็บริหารนะครับนะให้กับสหกรณ์ซึ่งวันพรุ่งนี้เรามีอีก สี่ร้อยห้าสิบ ท่าน
ครับ
ที่ออกจดหมายไปเนี่ยนะครับส่วนของผู้ผู้ยื่นความจำนงไว้เมื่อเดือนมีนา อันนี้ต้องขอโทษสมาชิก ท่านที่ไม่ได้เขียนคำร้องขอไว้นะครับ นะฮะก็
ก็จะไม่มีรายชื่อ
ก็ไม่มีรายชื่อมาประชุมนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากว่า
นี่ยังนี่ยังทันไหมถ้ามาขึ้นทะเบียนตอนนี้
เออ ไม่ทันเพราะว่า
จัดต้องจัดมาอีกรอบนึง
ใช่ เราเราได้ยื่นรายชื่อไปยังกรมส่งเสริมกรมสองที่สองแล้วว่าสมาชิกที่ขอมีความประสงค์เนี่ยเก้าร้อยกว่าท่าน
ครับ
นะ
จริงๆมากกว่านั้นแต่ว่ามาขึ้นทะเบียนนี่น้อย
มากกว่านั้น น้อย
ในจำนวนนี้แต่พอมีสมาชิกมาแล้วก็เขาได้รับการช่วยเหลือตรงนี้นะ
ครับผม ครับ
ก็จะไปบอกต่อๆไปคนที่ไม่เคยลงทะเบียนนี่อาจจะแห่มาลงทะเบียนด้วยเหมือน
ใช่ครับใช่ใช่ก็ตอนนี้ในในเรื่องของประกาศของ กระทรวงมหาดไทยหรือกทม
ครับ
ใช่ไหมในงบที่ว่า อุทธรณ์เรื่องการน้ำท่วมที่เป็น สองหมื่น หรือเงินที่ขาดตกหล่นอะไรพวกนี้ให้แจ้งที่สำนักงานเขต
อุทธรณ์ได้
อุทธรณ์ได้ภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้ก็ ซึ่งในการซึ่งจริงๆทางพี่น้องมุสลิมเนี่ยเป็นเดือนรอมฎอน
ครับ
เราก็ ในช่วงนี้เราก็ตระหนักดีว่ามันเป็นเรื่องพี่น้องมุสลิมถือศีลอดอยู่แต่จำเป็นต้องต้องจัดวันที่สิบห้าวันที่ 16 เนื่องจากว่า กลัวกลัวว่าเขาจะไม่
อุทธรณ์ไม่ทัน
ไม่ทันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับ
ประหยัดน้ำประหยัดอาหาร
เวทีก็ไม่มีครับไปอย่างทุกอย่าง
ทันที
ครับนะฮะ ก็ก็ได้รับหน่วยงานจากภาครัฐมาทางเกษตรมินบุรีกรมประมง
ครับ
ปศุสัตว์
อืม
กองทุนฟื้นฟูนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้องสมาชิกที่ ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูแล้วหนี้ของท่านท่าน มาขึ้นทะเบียนเสร็จก็มาแจ้งความประสงค์ว่าจะนำ ก้อนหนี้ของท่านไป ให้กับกองทุนฟื้นฟูแล้วกองทุนฟื้นฟูก็จะมาจ่ายชำระหนี้ของท่าน ก็จะถูกมือไปนะครับเปลี่ยนมือไป
ครับ คาดหวังว่าเงินที่เกษตรกรได้ไปนี้สามารถที่จะไปฟื้นฟูอาชีพของเขาได้จริงๆ
ในส่วนของกองทุนฟื้นฟูเมื่อเมื่อช่วง เช้าเนี่ย ในในในผู้อำนวยการกองทุนฟื้นฟูท่านได้พูดว่า เมื่อชำระหนี้กับกองทุนฟื้นฟูแล้วกองทุนฟื้นฟูเนี่ยก็จะมีเงินให้อีกก้อนหนึ่งเพื่อไป
ครับ
ประกอบอาชีพของเกษตรกรนะครับอันนี้จะมีเม็ดเงินให้อีกอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ส่วนส่วน ใช่ แล้วสหกรณ์ก็จะได้เม็ดเงินเงินนี้กลับคืนมาในเกิดการสภาพคล่องหรือ ในในเมื่อ ออกงบดุล อะไรเนี่ยมันก็จะดูดีว่าสหกรณ์เนี่ยมี สมาชิกที่ผิดชำระหนี้น้อย
ครับ
มากขึ้นนะครับ
ก็คือกองทุนฟื้นฟูก็จะมาช่วยจ่ายหนี้แทนระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็เงินก็จะเข้าสหกรณ์
ครับ
สหกรณ์ก็ที่ผ่านมาที่ตามไล่บี้เกษตรกรอยู่เนี่ยไม่ <laughs> เหนื่อยทั้งสองฝ่ายนี่นะ
ครับ
ก็สบายใจขึ้น
ใช่ครับ
นะครับนะว่า
ก็จะกลับมาหมุนใหม่
โดยหน้าที่จำเป็นต้อง ต้องไปตามเก็บใช่ไหม
ใช่ครับตามเก็บ
แต่ว่าเกษตรกรก็มีปัญหามันก็กึกกักกันสองฝ่ายแล้วก็
มีปัญหา ก็สวนกันแหละครับ
<laughs> ครับ
ก็ อันนี้ก็ ในฐานะที่ คือในการเชื่อมั่นเนี่ยซึ่ง ในฝั่งสมาชิกที่กู้เงินเนี่ยที่ดินที่มี ค้ำประกันในส่วนอยู่เนี่ยในเขตหนองจอกเนี่ย
ครับ
ที่ดินอยู่กับสหกรณ์อยู่เจ็ดร้อยกว่าไร่
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อมั่นของท่านสมาชิกฝั่งเงินฝากและตัวของเจ้าของสมาชิกเองให้เจ้าของสหกรณ์เองคือสมาชิกแหละครับ
ครับ
สภาพ
ครับครับ
สภาพ เอ่อเขาเรียกทรัพย์สินพันกว่าล้าน
ครับมีทรัพย์สินพันกว่าล้าน
ก็
ครับ
สหกรณ์
เจ็ดร้อยกว่าไร่ฮะ
เจ็ดร้อยกว่าไร่
อ๋อที่ดินสหกรณ์นะก็ถือเป็นสหกรณ์ที่รวย
มันก็ มันคือคือว่าจำนองไว้
อ๋อที่จำนองไว้กับเรา
ครับเป็นหลักประกัน
โดย โดยทรัพย์สินของสหกรณ์มีเท่าไหร่ โดยสินทรัพย์
ใกล้ๆ สินทรัพย์สองร้อยล้าน
ร้อยร้อยกว่าล้าน
ประมาณใกล้ใกล้ใกล้ประมาณเกือบ
ใช่ใช่ ร้อยเก้าสิบสามล้านนะ
เราประมาณ
ไอ้นี่แบ่งเป็นอะไรบ้างแบ่ง
ประมาณ
เป็นที่ดินเป็นอาคารอ่าเป็นหุ้นหุ้นสมาชิกนะครับ
เป็น เป็นที่ดินอาคาร หุ้น
ครับ
หุ้นสมาชิกที่ฝากไว้กับเรา
ครับ
แล้วเรามีเงินฝากเยอะไหม
แล้ว เงินฝากเหรอ
มีเงินกู้กู้ไปเท่าไหร่ยังไง
เงินกู้
ตอนนี้เงินฝากไปอยู่เงินกู้สมาชิกครับ
เงินฝากไอ้เงินกู้เนี่ยเกือบเกือบเกือบร้อยล้าน
เก้าสิบแปดล้าน
อ๋อมีคนคนกู้เยอะเหมือนกัน
เกือบร้อยล้าน ครับเดี๋ยวนี่ตัวที่ดินเนี่ย
ครับ
ที่ที่ว่าเจ็ดร้อยกว่าไร่ที่ค้ำประกันไว้
อ๋อ
นะครับนะฮะ ก็ในเรื่องธุรกิจของท่านโอกาสโอกาสทางธุรกิจของสหกรณ์เนี่ย เยอะฮะแต่อุปสรรคของเราก็คือว่าเนื่องจากว่า สหกรณ์เราอายุสี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับอืม
มันก็มีปัญหา เอ่อ ก็ พยายามแก้แล้วก็มันเป็น ตัวอย่างหนึ่งที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อเราจะได้ดำเนินการ นโยบายต่อไปเนี่ยว่าตอนนี้เราได้แก้ไขปัญหาภายในของเรานะครับ
ครับ
จากระบบ ภายในที่เราพักงาน พักแล้ว เ, เลิกจ้าง พักแล้วย้ายหน้าที่ไปที่อื่นเนี่ยเวลานี้เรากำลังผ่าตัดภายในของเราอยู่
ครับเสร็จยัง
นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วก็ แต่สหกรณ์หนองสหกรณ์การเกษตรหนองจอกเนี่ยถึงจุดเปลี่ยนแน่นอนครับ จุดเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
แน่นอนละตอนนี้เนี่ย
จะเปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ย พนักงานบัญชีกับการเงินคนเดียวกัน
อันนี้แยกเลย
ณปัจจุบันนี้พนักงานบัญชีการเงินแยกแล้ว
ครับ
นะครับผู้ช่วยผู้จัดการที่อันนั้นเราก็ให้พ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันก็เป็นที่ เอ่อจะพูดคุยกับท่านสมาชิกได้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงภายในของเราแล้วนะ นะครับท่านสมาชิกก็มาเยี่ยมเยียนหรือมาเที่ยวสหกรณ์ บ่อยๆบ่อยๆนะครับท่านก็จะได้พบเห็นนู่นเห็นนี่เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ ครับเขาก็พูดกันว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลก็บอกว่าไอ้สหกรณ์เนี่ยมันมีประโยชน์ในการช่วยเกษตรกร
ครับ
ในช่วยไอ้ได้ต้นทุนต่ำ
ครับ
ขายผลิตผลผลิตได้สูงอันนี้จริงไหมเราเราทำสหกรณ์มา ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
จริงๆแล้วเนี่ย ระบบสหกรณ์เนี่ยนะครับเป็นเป็นระบบที่ที่เขาเรียกอะไรรวมกันซื้อรวมกันขาย
ครับ
จริงๆช่วยได้ได้ดีฮะจริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูเทียบกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะฮะไม่ว่าประเทศเกาหลี ระบบสหกรณ์เนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการบริหารประเทศมาก
อืม
มากครับถ้าถ้าเราไปดูในระบบอย่างเนี้ยครับ
ครับ
หลายๆประเทศเข้าระบบสหกรณ์เข้าไปทำนะฮะตอนนี้ตอนนี้รัฐเองเนี่ย ครับก็ใช้ระบบสหกรณ์เนี่ยกำลังกลับมาสู่สู่การการเขาเรียกอะไร สู่ระบบการขายแบบอาเซียนเนี่ย
ครับ
ลองมาดูลองสังเกตดีๆฮะเหมือนกับระบบสหกรณ์ค่อนข้างจะมากเอาแต่ละแต่ละประเทศเนี่ยมาค้ากันเหมือนระบบสหกรณ์
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือสหกรณ์การเกษตรหนองจอกนะครับเรามาพูดคุยอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะงงๆว่าในกรุงเทพได้มีเรื่องของการเกษตรมีเรื่องของสหกรณ์อะไรอยู่ต่างๆมากมายนะครับแต่ว่ามีจริงๆแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่ ดำเนินมายาวนานแล้วก็ยังคงดำเนินอยู่ต่อไปนะครับนี่ขอบคุณทั้งสองท่านนะที่ให้โอกาสมาร่วมพูดคุยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็หมดเวลานะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ